สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะเส็ง ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ การทำนายนั้นเป็นการทำนายตามศาสตร์ของโหราศาสตร์จีนนะครับ ดวงชะตาของคนปีมะเส็งจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงดวงชะตาของคนปีมะเส็งในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาของคุณเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีครับ เนื่องจากจะเป็นช่วงที่โชคชะตาฟ้าเปิดให้กับคุณ คุณมีโอกาสดีๆเข้ามาค่อนข้างมากทีเดียวครับ เรามาติดตามรายละเอียดกันเลย เรามาเริ่มจากการงานนะครับ สำหรับดวงชะตาของคนปีมะเส็ง คนที่ทำงานประจำและรับราชการนั้น คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับ เรียกว่าบางคนนั้นประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดทีเดียวครับ ผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานที่ตรงกับศักยภาพความรู้ความสามารถของคุณเอง คุณสามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพ แล้วคุณจะรับการส่งเสริมครับ ทั้งเพื่อนร่วมงาน ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ต่างก็เมตตานะครับ แต่ในขณะเดียวกันคุณเองก็ต้องรอบคอบให้มาก คิดวางแผน แล้วถึงจะลงมือทำดีๆนะครับ อย่าประมาทนะครับ เพราะคุณมีโอกาสที่อาจจะเกิดความผิดพลาดเกี่ยวกับเอกสารต่างๆขึ้นมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นความรอบคอบเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะนำพาคุณสู่ความสำเร็จ แต่ถ้าเกิดความประมาทนะครับ มันจะทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมาได้ง่ายทีเดียวครับ ต่อไปสำหรับคนที่ทำธุรกิจนั้นในช่วงนี้นะครับ ถ้าคุณลงทุนอะไรโดยการศึกษาหาความรู้อย่างดีทำด้วยความรอบคอบนะครับ คุณมีโอกาสดีๆครับ ที่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้ขยับขยายธุรกิจ มีโอกาสที่จะลงทุนธุรกิจใหม่ๆนะครับ แล้วถ้าคุณปล่อยโปรโมชั่นใหม่ๆออกไปด้วยนะครับ ขณะเดียวกันนั้น คุณมีโอกาสที่จะได้เพื่อนร่วมงาน ได้คู่ค้าได้หุ้นส่วนใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามา ทำให้ชีวิตคุณนั้นมีโอกาสที่ดีทีเดียวนะครับ ในช่วงนี้ ถ้าถามว่าธุรกิจอะไรบ้างที่ถือว่าดี ผมยกตัวอย่างนะครับ เช่นธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตร ธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพ ธุรกิจเกี่ยวกับความงาม ธุรกิจที่เป็นการขายเป็นพ่อค้าคนกลางครับ ก็ถือว่ามาได้ดี คนที่ค้าขายอาหารเองก็ถือว่าดีมากในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับในช่วงนี้คุณจะต้องอาศัยความขยันหมั่นเพียรเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วโอกาสทองมันจะเป็นของคุณครับ เพราะผู้หลักผู้ใหญ่ครูอาจารย์นั้นให้โอกาสคุณมากทีเดียว ผู้ปกครองผู้หลักผู้ใหญ่เองก็เมตตาส่งเสริมสนับสนุนคุณดีนะครับ สำหรับคนที่ตกงานที่ต้องการหางานประจำทำนะครับในช่วงนี้นั้นคุณมีโอกาสดีๆที่จะ มีความเจริญก้าวหน้านะครับ มีโอกาสได้งานทำที่ดีที่ตรงกับศักยภาพความรู้ความ สามารถของคุณ แต่ในขณะเดียวกันการที่คุณจะเดินออกไปสมัครงานนั้นอย่าเดินดุ่มๆออกไปโดยไม่เตรียมตัวนะครับ ให้คุณเตรียมตัวเองให้พร้อมนะครับเหมือนนักรบที่จะต้องเตรียมอาวุธให้พร้อมอยู่เสมอนะครับเมื่อเดินออกไปสมัครงานแล้วนะครับต้องพกความมั่นใจไป ขณะเดียวกันนะครับถ้าเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่สามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้คุณเองก็ต้องขอความช่วยเหลือนะครับการหยิ่งการทะนงตัวเกินไปนั้นรังแต่จะเกิดปัญหามีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้ง่ายนะครับตรงนี้เป็นสำคัญมาก สำหรับเรื่องการเงินนะครับพูดถึงรายรับก่อน สำหรับรายรับของคนปีมะเส็งนั้นจะมีเงินเข้ามาจากหลายช่องหลายทางนะครับคนที่ทำมาค้าขายในช่วงนี้นะครับถือว่าวาจาเป็นทรัพย์ครับ ถ้าคุณคิดดีพูดดีกับคนรอบข้างจะสามารถดึงดูดเงินทองเข้ามาได้ค่อนข้างมากทีเดียวนะครับคนที่จะไปติดต่อกับสถาบันการเงินก็เช่นเดียวกันคุณต้องใช้ปิยวาจาครับ ยิ่งคิดดียิ่งพูดดีเงินก็จะเข้ามานะครับในขณะเดียวกันนะครับในช่วงนี้นั้นบางคนอาจจะมีโชคลาภเข้ามาด้วยอย่าลืมนะครับคนที่มีโชคลาภผมพูดถึงอยู่เสมอ ว่าให้คุณต่อบุญเสียด้วยการต่อบุญไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรเลยนะครับเป็นการสร้างทานบารมีด้วยการช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าคุณเช่นคนอดข้าวช่วยเขาได้กินข้าวคนมีความทุกข์ใจพูดคุยให้เขาได้คลายทุกข์บริจาคทรัพย์สินเงินทองช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าบ้างเช่นสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าคนชราคนพิการ ถ้าเมื่อไหร่คุณดวงตกชีวิตคุณมีปัญหาก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณทำให้คุณสามารถฟื้นคืนกลับมาได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วทีเดียวครับ สำหรับรายจ่ายนั้นมีรายจ่ายเข้ามาค่อนข้างมากอยู่นะครับถ้าคุณไม่บริหารจัดการดีๆไม่รัดเข็มขัด ไม่ระมัดระวังนะครับมันจะทำให้คุณเรียกว่าการเงินสะดุดการเงินอาจจะมีปัญหาได้นะครับตรงนี้ต้องบอกต้องเตือนกันนะครับ การใช้จ่ายในช่วงนี้ย้ำอีกครั้งนะครับว่ารัดเข็มขัดเอาไว้ก่อนแล้วจะดีกับคุณ ต่อไปเรามาดูกันต่อในเรื่องความรักบ้างนะครับ มาเริ่มต้นที่คนโสดกันเลยสำหรับคนโสดนะครับคนปีมะเส็งในช่วงนี้ คุณยังคงต้องโสดต่อไปนะครับเพราะดูเหมือนความรักยังไม่ลงตัวยังไม่มีโอกาสได้พบได้เจอคนถูกอกถูกใจหรืออาจจะพบจะเจอนะครับแต่ยังไม่ลงตัวครับบางคนนั้นได้แต่ แอบมองนะครับหรือเพียงแค่ทักทายนะครับต้องใช้เวลาครับ ถ้าจะคบอย่างไรเสียก็เริ่มต้นจากคบเป็นเพื่อนก่อนจะดีที่สุดนะครับอย่ารีบร้อนเกินไป สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่นะครับ ในช่วงนี้นะครับคุณ กับคนรักต้องใจเย็นๆครับเพราะอาจจะมีปัญหาเรื่องไม่เป็นเรื่องเกิดการกระทบกระทั่งกันได้ง่ายนะครับการพูดคุยกันการทำความเข้าใจกันใช้เหตุใช้ผลให้มากนะครับค่อยๆพูดค่อยๆคุยกัน บางคู่นะครับอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับถ้าคุณใจเย็นใช้เหตุใช้ผลได้นะครับ แล้วในช่วงนี้นะครับบางคู่อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันแล้วหลังจากนั้นนะครับก็มีการง้อกัน ทำให้ความรัก แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับบางคู่นั้นมีการตกลงปรงใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมีการวางแผนที่จะแต่งงานกันด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดีเอาไว้ล่วงหน้าด้วยเลยนะครับ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วที่มีครอบครัวมีเจ้าของอยู่ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะดูเหมือนอาจจะมีบุคคลที่สามบุคคลที่สี่นะครับมาชักใบให้เรือเสียมาทำให้เกิดปัญหาเกิดความวุ่นวายขึ้นมาได้นะครับคุณเองก็ต้องใช้เหตุใช้ผลในการพูดกันคุยกัน นะครับและพยายามที่จะหากิจกรรมดีๆทำร่วมกันให้มากขึ้นนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรนะครับค่อยๆคุยกันและทุกเรื่องทุกราวมันจะผ่านไปได้นะครับ สำหรับเรื่องสุขภาพนั้นในช่วงนี้คุณต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพราะมีโอกาสอาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายโดยเฉพาะเกี่ยวกับกระดูกและข้อนะครับหรือบางคนมีการปวดเมื่อย มากกว่าปกตินะครับ ที่สำคัญในช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับคำแนะนำเพิ่มเติมในช่วงนี้นะครับคุณเองควรจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเอกสารสัญญานะครับและต้องระมัดระวังย้ายใครหยิบยืมเงินโดยไม่จำเป็นนะครับ ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับในช่วงนี้การเดินทางก็ต้องระมัดระวังนะครับต้องพยายามอย่าพาตัวเองไปอยู่ในจุดเสี่ยงหรือพยายามอย่าให้มีความเสี่ยงในชีวิตโดยไม่จำเป็นนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้กับคุณแล้วนะครับคุณค่อยแอดไลน์และส่งข้อความมาว่าอยากดูดวง ผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณ เมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณค่อยส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับพอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาแล้วจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งหน้าที่การงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรักแล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วยเผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับเพราะในทุกคลิปนอกจากทำนายดวงชะตาแล้วผมยังบอกวิธีการป้องกันปัญหาและบอกวิธีการแก้ปัญหาเอาไว้ให้ด้วยแล้วจะอย่างไรเสียก็ย่อมมีประโยชน์อย่างแน่นอนขอทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ